มาสามคนครับวันนี้มากางมองมาตึกแหพี่น้อง ลูกเรือลูกเรือ วันนี้พักมากันสามหนุ่มครับ มาตึกแหพร้อมมากางมองพร้อม เอาทุกอย่าง แหสองเส้น เสี้ยนหาปลากำลัง หาทำเลมาเหมาะอยู่ ไอแสงพี่น้องไอแสง จะโยกโอ้โอ้ไปเบิ่งผลงานกันครับพี่น้อง สิมาหรือบ่มาว่าเบิ่งกันเอาครับมาลุ้นกันครับ ผลงานเฮาเป็นจังได แฮมอง
ที
แฮทีแฮมองแฮทีบ่
ทีไง
แฮทีใหญ่โอ้แฮทีใหญ่นี่ครับแฮทีใหญ่หาศอกเพิ่นว่า
15
15บ่
เนื้อหาศอกเลย
บ่
หาศอกแล้วมันกิน
เอามาลุ้นกันครับ บาทแรกเฮาสิมานบ่
บาทแรกแหกหมาน
โอ้ โว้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  คักพี่น้องคัก บาทแรกแข้งหมานอีหลีนี่ ล้างน้ำล้างน้ำก่อน
ล้างขี้ตมก่อน
ล้างขี้ตมออกก่อนเอาช่อกันนะช่อกันนะ
Wow.
คักคัก ปลากระแยงปลาขาว มันมันมันฝีมือฝีมือเยี่ยมเยี่ยม กำลังปลดปลาอยู่พี่น้อง บาทแรกเล่นแหกมาเล่นโอ้ย
ไฟขึ้นว่องไฟ เบิ่งไฟไปน้ำเลย
ฟังเสียงหมอไฟพร้อมปลดปลาไว้น้ำผุด เสียนเสียนเสียนหาปลา ลุ่มน้ำ ลำชีหลง
บอกน้องแน่ว่าได้คิดปลาเมื่อฝนตกตึกๆครับ
มันมัน รอรุ่น บาทที่สองพี่น้อง วันบาทที่สองพี่น้อง เทือที่สองนี่ โอ้ปลาโดดสนั่นเลยชุ่มเชี่ยมเชี่ยมเลย มาลุ้นกันครับ เทือที่สองพี่น้องสิมาหรือบ่มัน เทือที่สองพี่น้องบาทที่สอง
จัดหนักจัดเต็ม
มันคือเก้าพี่น้องอู้มันคือเก้าอีกพี่น้องเทือที่สองนี่ คักคัก ปาด
คนหวานดีใจกลับไปคนทำนี่เลย
โอ้ อันยะเลยพี่น้องเอ้ย ปลาทุกแนว มันคือเก่าเอา เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมฝีมือฝีมือ
คนหมานเนาะ เห็นหยังก็หมานตัว
หมันคือเก่าหมันคือเก่า วานแหเทือที่สามพี่น้อง
ที่สามที่สี่
สิหมันหรือว่ามัน โอ้ปลาเต้นเด้งเด้งไหม
หมาน
บาทที่สามพี่น้อง หมันคือเก่า
เอาปลาคอน มาที่เจ้าหาปลาคอน
จะไปไหนรอด
หาปลาคอนดิ
หมันคือเก่าพี่น้องไป
โอ้เป่าอยู่ใช่เนาะพูดอยู่ใช่เนาะ
นี่ปลากระแยง ปลากระแยงปลาขาวปลาคือเก่า
แกง ให้มันสมดิ
แกงเส้นเม็ดสมแซ่บๆหมันคือเก่าพี่น้องอ่ะ ตึกเทือที่หาพี่น้อง ตึกแหเทือที่หาว่าลุ้นกันครับสิได้บ่สิมานบ่เทือนี่
น้ำมัน
นักผจญภัย
กำลังหยอกกำลังหยอกโอ้ย โคตระฝีมือ บาทที่หาพี่น้องคักกโบเลยมัน สุดท้าย ท้ายสุด
ได้เก็บ ท้ายที่เก็บ
โอ้ย ยกกันนะล่างขี้ตมโอ้ยคักๆพี่น้องพี่เซียนคือเก่า โอ้ย อ่อนซ่อนพี่น้อง สุดยอด หลังจากตึกแหแล้วก็สิเป็นการยามมองครับเป็น สุดท้ายแล้วครับนี่ มองสิบ่หมานทอ แหวันใดก็พอสิพอได้อยู่นี่ นะครับ ปรากฏหน่อย มองยักเส้นก่อนดิ
ครึ่ง
สองเส้นเครื่องบ่
สองครึ่ง
สองเครื่องมองเส้นสองเส้นเครื่องพี่น้อง
สอง
สามเส้น
สามครึ่ง
สามครึ่งสามครึ่ง มองสามเส้นเครื่องก็สิปลาตัวประมาณนี้แหละครับ
หากินกัน
เอาได้ไม่เรื่อยอยู่ปรากฏก็ได้นี่ครับ ปรากฏก็พอได้เรื่อยอยู่
แกงมันผสมนะครับ
แกงที่น้ำไม่สมแซ่บๆแบบอีสานบ้านเฮานี่ครับปรากฏปลากระแยงนี่
เพราะมันหอน
โอ้หมานปรากฏพี่น้องเอ้ย ปรากฏได้ต่อเนื่องเลย ปรากฏได้ต่อเนื่องเลยคุณ มีคิ้วลอยไปอีก ปรากฏปรากฏ
ปรากฏว่าเป็น
โอ้
ปลาคอล่ามไงครับ
ปลาข้าวล่ามบ่ ปลาข้าวล่ามใหญ่ครับเป็นลักษณะนี้ครับ
โอเค
ได้เรื่อยๆอยู่กลางม่องอะไรครับ
เอ้ย
โอ้
พี่จ่า
ปรากฏได้ต่อเนื่องเลย
ว่าหากินง่ายๆ
มันปรากฏพี่น้อง มานี่พี่น้องเอ้ยได้เรื่อยๆเลยพุ่น โอ้ย
มาอยู่อย่างนี้ก็ดีนะเงียบดี
นี่ครับวิถีชีวิตคนอีสานเฮาก็หาอยู่หากินครับกลางม่อง
แต่ว่าสู่
ตึกแห
บ้านแม่ตัวบ่ได้เด้ บ้านแม่ตัวดีกว่าตายอยู่เด้
โอ้เอาหลุดมือ
ปล่อยไป
ปลาหลุดมือพี่น้อง
เอาพันไว้
โอ้ปล่อยไปปล่อยไป
ต่อมูลมาบ้านแม่
เริ่มไปอยู่กันเยอะแล้ว
ปลาหน่อยปลาใหญ่
ตัวอยู่น่ะน้ำมันก็
ประปา ไฟเข้าหมดแล้ว
ปลานี่พี่น้องโอ้ได้ต่อเนื่องเลย ได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆ
ก็บ้านที่อยู่หนองบุตรีมันอยู่
ปรากฏดีได้ตลอดเลย
ไปอยู่ไร่ทีนี้ก็ปล่อยเลยนะ
มันปรากฏครับ ปรากฏก็ โอ้มันดีเหมือนกันได้ปรากฏ ได้แต่ปรากฏเนาะบิน
ยังได้เปิดเพลงมึงฟัง
มันคือเก้าปรากฏ มองตอนที่สองกันได้เรื่อยพี่น้องประมาณนี้ตะ ได้เรื่อยดิ ผลงานกันละเป็นที่น่าพอใจอยู่เหมือนกันได้
เดี๋ยวเราค่อยมาสรุปกันอีกที
มันอยู่ครับ
สรุปในรังเพลิง
ผลงานเป็นที่น่าพอใจ แล้วยำแล้วตอนนี้กสิพันกลับแล้วครับพี่น้องนี่
ตัวนี้ดิ
แต่เวลาคำคอยร้อยแรงแล้วปุ่นโอ้ ปลายังนี่
เสียม
ปลาเสียมครับปลาเนื้ออ่อนพี่น้องนี่ปลาเนื้ออ่อนก็ได้ปลากด นี่ ตอนที่สองนี่หลายเติบอยู่หลายก็ตอนแรกอยู่มันก็ตอนแรกอยู่มองก็ได้ปุ่นโอ้ ปลดสนั่นหวั่นไหวเลยพี่น้อง
ปลาแค่ชอบกิน
มัน ตอนนี้มันครับ ในตอนหนึ่งเลย มื้อนี้ก็พอได้ครับกสิกลับแล้วครับตอนสุดท้ายแหละนี่ปลาก็พอได้อยู่มื้อนี้
ลาบแรงครับ
คำคอยแล้วแรกนะครับ
ลาบปลาครับ
โอ้ ตอนที่สองมันเป็นมันพี่น้องคุณปลด มือบ่ว่างเลยพี่น้อง ปลดปลา นี่ครับ ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ เดี๋ยวเบิ่งผลงานกันครับ
นี่ผลงาน
นี่คือผลงานมื้อนี้ครับตึกแฮและก็กลางม่อง
เกิน200 ตอนเนื้อมันแล้ว200แล้วว่า
เป็นที่น่าพอใจครับ ผลประกอบการห้องมื้อนี้
ไปเบิ่งโตมันเลยไอ้จัดมือหนึง
มันคือเก่า ก็ สิกลับแล้วพี่น้อง
เอาตัวละหมื่นให้เลยแล้วว่า
หาปลาหาอยู่หากินก็สิกลับแล้วคำคอยแล้วแรงครับว่าทีมงานก็
หนังปั๊บให้เลยแล้วว่า
3คนก็สิกลับพักกลับเลยครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีทุกคนนะครับ